ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเจเรสซิ่ง TH นะครับวันนี้ผมก็จะมา วิ่งกับ CBR ห้าร้อย นะครับผมก็มี ZX ยี่สิบห้า Keto แล้วก็มี สองห้าศูนย์ อาร์ นะครับคันนั้นก็น่าจะวิ่งด้วยนะครับเป็นรถเดิม พี่พี่มาจากไหนอะพี่
จากอุดรครับ
อุดรนะครับผม เป็นไงพี่ค่าน้ำมันกี่บาท
หกเจ็ดร้อยแล้ว
หกเจ็ดร้อยคันนี้ทำอะไรบ้างพี่ CBR ห้าร้อย
ระบบน้ำมัน อี แปดห้า
อ่า
ก็กล่องเดิมไม่ได้แฟด
อ่าครับผม
ก็มีไล่สเตอร์
อ่า
แล้วก็เจาะกรองอากาศ
อ่าเจาะกรองอากาศโอเคครับพี่หมดประมาณเท่าไหร่พี่คร่าว
หมดหลักหลักพันละครับ
ๆอ๋อหลักพันเกือบเกือบหมื่นเนาะพี่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ปะอ๋อ
สี่ห้าพัน
อันนี้ทำเองขี่เอง ครับผมก็คันนี้ก็หน้าไมค์มันตัดเท่าเท่าไหร่อะพี่
หน้าไมค์ตัดร้อย แปดสิบนิด
อ๋อ top speed พี่เคยได้ประมาณเท่าเท่าไหร่
ๆสองร้อย จี พี เอส ครับ
อ๋อสองร้อย จี พี เอส เอาเรื่องนะทุกคนอันนี้รถทำนะไม่ใช่รถเดิม อันนี้เป็น CBR ห้าร้อย ตัวเก่าคันนี้ทำอะไรครับ ไม่ทำ standard คันนี้ไม่เอาคันนี้แรง อันนี้รถพี่เคโต้ก็มี อันนี้พี่เคโต้เขาทำมาแล้วรถรถพี่เอ็มทำอะไรบ้างพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่งสวย อันนี้น่าจะปลด ram air มีกรองอากาศมีปากแต่ มีสเตอร์นะครับผมประมาณนี้รถพี่เคโต้นะครับ แฟดกล่องแฟดมายังพี่ อ๋อกล่องยังไม่ได้ทำจะทำเกี่ยวกับระบบอากาศ อ๋อทำ air flow อย่างเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอรอไฟแดงนะครับ ไฟแดงแล้ว อ่าเราจะลองหลายคันนะครับ ไปก่อนได้เปรียบ ลมมันแรงทุกคนลมแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะให้คนอื่นออกก่อนนะทุกคน
Okay.
เนี่ยข้างหน้าผมอะสี่คัน เดี๋ยวผมจะให้ออกก่อนเลย ยังไง shifter shifter เพิ่นแปลงมา สับปุ๊บระเบิดเลยอะ ฮะ ย่ำขึ้นนี่ไฟออกทอไปแล้ว เดี๋ยวผมออกที่หลังนะทุกคน ออกก่อนไม่ได้เดี๋ยวแซงคนอื่นเขาต้องตามตามตามเก็บดีกว่า ไปแล้วจะแรงอะไรขนาดนั้น ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ต้านลมลมแรงมากเลยทุกคน ลมแรงมาก ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มีคันนี้จูนกล่อง อี ซี ยู มาทำหลายทำหลายอย่างนะครับแล้วคันนี้รถพี่เคโต้คันนี้รถพี่คุยแล้วก็คันนี้ก็ทำนะครับทำ อี แปดห้า ทำอะไรหลายอย่างเหมือนกัน สรุป สี่ร้อยแรงสุด <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองอีกแล้วไอสัตว์ไม่ขี่รถแรงโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างนะครับที่เดิมนะครับผมห้างวิลเลจนะครับ ก็พี่เคโต้ก็รีวิวคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะถ่าย insert นะครับ โอเคประมาณนี้ก็จะมีอ่านินจาสี่ร้อยของพี่ขุยนะครับผมแล้วก็จะมี แซด เอ็กซ์ หก นะครับผม มี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ของพี่เคโต้ครับมี แซด เอ็กซ์ สิบ มาแจมนะครับ โอเคแล้วก็จะมี แซด เอ็กซ์ หก รถผมนะฮะ มี ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ของพี่เอ็มนะพี่เอ็มอยู่ไหนวะพี่เอ็มอยู่นู่นนะ ก็มีนินจาสี่ร้อย นินจาสี่ร้อยนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย คันนี้มาจากอุดรนะครับ โอ้โหมาไกลมากโคตรเดือดอะทุกคน <laughs> มี ซี บี อาร์ ห้าร้อย สีแดง นะครับแล้วก็มีสีดำ อันนี้เป็นดำเป็นดำด้านนะฮะ อันนี้เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย เหมือนกันน่าจะเป็นโฉมเก่านะครับ
Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคพี่ปิดช่องให้หน่อย
ก็สำหรับ
<laughs> เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวตัดเอา แป๊บนึง อ่ะพี่ปิดช่องให้ให้หน่อย
โอเคครับเพื่อนๆจบไปแล้วนะครับสำหรับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง J Racing ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน J Racing ไว้นะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์พาชมแก๊งบิ๊กไบค์ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้ เคโต้ Big Bike Story ขอปิดคลิปของช่อง J Racing จากนี้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ
They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From Thing I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions.